สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้มาตามหาคนรักเก่าและรักถัดไปนะคะของชาวราศีมังกรแม่ธาตุดิน ขอบคุณท่านสมาชิกเก่าและใหม่ ที่สนับสนุนอาจารย์ยุ้ยอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันเสมอค่ะ ดูแลสุขภาพพลานามัยให้แข็งแรงนะคะ มันออกกำลังกายฝึกโยคะก็ได้นะคะ ให้เลือดลม ไหลเวียนดี ปอดแข็งแรงค่ะ มีพลานามัย มีความสุข กับ การงาน และครอบครัวนะคะ เริ่มกันที่ ความรักสถานการณ์เดือนกรกฎาคมนี้นะคะ มังกรแม่ธาตุดินค่ะ มังกรผู้ มีความสามารถเก่งในการงานนะคะ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องของใครเลยค่ะ งานนี้ก็มีคู่ค้า พระพฤหัสสัจจะนะคะการค้าขาย ใช้สติปัญญาความสามารถและพระพฤหัสวินาศก็คือเป็น บุคคลที่ได้การเงินจากการงานปิดทองหลังพระมีสติปัญญาความรู้ความสามารถนำมาถ่ายทอดวิชาความรู้ทำงานประจำมีการเงินเข้ามา มีความมั่นคง งานนี้ก็มั่นคงยาวนานอีกไกล ได้ติดต่อค้าขายมีการเงินเข้ามา และการเงินนั้นก็ได้มาจากสติปัญญาความสามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในการงาน ใช้สติปัญญาความสามารถความสุขุม กับชีวิตประจำวันมีการเงินเข้ามามากมายกลายเป็นเศรษฐีการเงินมั่นคงแล้วค่ะ ร่ำรวยด้วยฐานะแม้จะไม่ ปรารถนาในเรื่องของยศศักดิ์ตำแหน่งหน้าที่นั้นก็ได้รับมาได้รับ การยกย่องว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญชำนาญในงาน อำนาจบารมี นะเคยขึ้นมาแล้วก็เป็นสัจธรรมของชีวิตก็ กลับมาเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ไปยึดมั่นถือมั่นกับอำนาจบารมีนะเกียรติยศ ชื่อเสียง ยังคงบุกตะลุยต่อไปข้างหน้า มีทั้งงานประจำและงานพิเศษเข้ามาบุกต่อไปเข้ากล้องว่องไวกระฉับกระเฉงในการงานประสบความสำเร็จในเรื่องของกรรมการงานอาชีพ The Justice ก็เป็นผู้ที่ใช้สติปัญญาความสามารถเก่งบวกเฮงก็มีที่อยู่ทำกิน อาหาร Work from home อุดมสมบูรณ์ได้เริ่มต้น ชีวิตใหม่มีโอกาสได้บ้านได้รถเป็นของตนเองด้วยชัยชนะที่ได้มาจาก การอยู่บนพื้นฐานของความจริง ในเรื่องของความรักก็ไปพบกับความรักที่จบสิ้นไปแล้วนะ กับสิ่งเก่าๆตนเองก็กลายเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายมีคู่ยาก ไปดูกันต่อค่ะที่ คนรักเก่า ชาวมังกรผู้รักโสดสันโดษสมถะ มีการเงินดีการงานมั่นคงนะ มีสติปัญญาความสามารถ มีความเป็นผู้ใหญ่ความสุขุม ผ่านวันเวลามีประสบการณ์ชีวิตมากมายไม่ยึดมั่นถือมั่นไปในสิ่งที่ ไม่ใช่ความจริงของชีวิตค่ะความจริงของชีวิตก็คือการเป็นอยู่ที่ใช้สมองและสติปัญญา เป็นที่พึ่งของตนเองเก่งบวกเฮงแล้วก็เป็นที่พึ่งของครอบครัวค่ะ คนรักเก่าก็คือคนทางไกลนะ ชีวิตเขาสมดุลลงตัวแล้วนะทำมาค้าขาย เป็นคนที่ติดต่อค้าขาย มีการเงินเข้ามา เป็นคนที่ริเริ่มกับการงานค้าขายทางไกล เป็นบุคคลที่ ผ่านการหย่าร้างมาอกหักผิดหวังสูญเสียอย่างรุนแรงเลยเป็นพ่อไม้พ่อร้าง ความหวังพังทลายนะ ไม่สมหวังผิดหวังกับครอบครัว ปรารถนาเอาไว้ว่าจะสร้างครอบครัวพ่อแม่ลูกก็ผิดหวังความหวังพังทลาย ก็ใช้ชีวิต อยู่กับ กิ๊กนะเขามีกิ๊กแล้วนะ เป็นพ่อไม้แม่ไม้มีลูกติดมาด้วย เป็นคนที่ มีความสามารถไม่น้อยไปกว่าชาวมังกรเลย แต่เขามีกิ๊กแล้ว กิ๊กนั้นของเขาก็ มา ช่วยสนับสนุน การค้าอยู่เคียงข้างกัน ไปต่อที่ คนรักใหม่ของชาวมังกรมีเข้ามาไหมนะ รักถัดไปมีไหม คนรักเก่านั้น ความรักการมีครอบครัวไม่สมหวังผิดหวัง หมายมั่นเอาไว้ จะมีครอบครัวพ่อแม่ลูก ก็ความหวังพังทลาย ก็ มีไว้แต่กิ๊กนะ คนรักถัดไปของชาวมังกรหน้าตาเป็นยังไง คนรักถัดไปของชาวมังกรลักษณะก็เป็นคนที่ร่วมงานกับใครเขาก็ยาก ร่วมทีมกับใครก็ไม่สำเร็จ เพราะเป็นคนที่มีทัศนคติที่เป็นตัวของตนเอง นะ เก่งก็จริงแต่ก็ไม่ควรไปขัดแย้งใครนะ เมื่อขัดแย้งแล้วก็ ควรทำงานตามลำพังนะ เขาทำงานตามลำพังของเขา เป็นคนที่สามารถเก่งในการหาการเงินรายได้เป็นคนที่มีโลกจินตนาการ มีโลกส่วนตัวสูงนะ เป็นคนโสดสันโดษอยู่ในโลกของจินตนาการ เป็นคนที่ทำงานที่เก่งนะ เป็นคนไกล คนไกลคนนั้นเขาก็ เป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจนะ ชอบขัดแย้ง ขัดคอกับกลุ่มผู้คนอื่นๆมากมาย เป็นคนขี้เหนียวนะ มีความรักที่ไม่เปิดเผยนะ คนไกลนะ ก็ ชาวมังกรก็ให้เขาอยู่ ในโลกของความฝันของเขาต่อไป เขายังหาคู่ที่ใช่อยู่นะ หาคนที่สมบูรณ์เพอร์เฟกต์ไม่มีอยู่บนโลกใบนี้หรอกนะ คำแนะนำค่ะ คนรักเก่าก็จบสิ้นไปก็มีกิ๊กแล้ว คนรักถัดไปก็ไปเจอคนที่ไม่น่าไว้วางใจ เป็นคนถิ่นไกล เป็นคนที่เก่งในการงาน ชอบทำงานโดดเดี่ยวตามลำพัง คำแนะนำให้กับชาวมังกรค่ะ กับสถานการณ์คนรักเก่าและรักถัดไปเดือนกรกฎาคมนะคะ คำแนะนำ งานเก่าที่ทำมายาวนาน ถ้าคิดจะหางานใหม่ทำงานเก่าไปก่อนนะคะ การเงินนั้นแม้จะฝืดเคืองไปบ้าง แต่ทำงานเก่าเอาไว้ ก็ยังมีโอกาส กระเป๋าได้ตึงซ้ายออกขวา อย่างน้อยก็มี การเงินวนเวียนเข้ามา กับงานที่มีพลังกำลังกายใจของตนเองที่ทำมายาวนาน ก็มีผู้คนมาสนับสนุนกรรมการงานอาชีพนะ The Empress งานนี้เป็น งานที่ตนเองต่อสู้มาลงทุนมายาวนาน จะมีคนมาสนับสนุน ดูแลเอาใจใส่อบอุ่นแน่นอน เพราะตนเองนั้นก็เข้มแข็ง มีตำแหน่งหน้าที่ดีแม้การเงินไม่ร่ำรวยเป็นเศรษฐีก็ได้รับยกย่องว่าเป็นผู้ที่เก่งมีความสามารถในการดูแลงาน ในเรื่องของความรักถ้าจะมีใครมา ให้ยกย่องเป็นหนึ่งเดียวนั้น ก็มีเพศตรงข้ามเข้ามา 2-3 คนนะ เป็นคนทางไกล เป็นปัญหาที่ยังยืดเยื้อต่อไป ชาวมังกรไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะ เป็นเรื่องของเขาเราไม่เกี่ยว ไปพบกับคนที่ ยิ่งในเกียรติและศักดิ์ศรีไม่ร่ำรวย อีกคนก็เป็นคนไกล เป็นคนหวั่นไหวและไว้วันผ่านการหย่าร้างมีคู่มาแล้ว มีแต่อดีตรักฝังใจไม่รู้ลืม เป็นคนอ่อนไหวเกินไปที่ชาวมังกร จะไปใส่ใจนะ มังกรมุ่งมั่นไปที่ปรารถนาความมั่นคงทางฐานะการเงินที่มั่นคง มีความคิดที่จะ ลงทุนในกิจการงานต่อยอดต่อไปอีกค่ะ มีเงินใช้สบายใจค่ะ